ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้า เครื่องนวดกดจุดไฟฟ้านะครับผมก็ กล่องสินค้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมภายในกล่องสินค้าก็จะมี อุปกรณ์ในการใช้งานนะครับผม ก็จะมีเครื่องนวดนะครับนี่คือเครื่องนวด มีถ่านแล้วก็มีสายนะครับแล้วก็สายชาร์จ อุปกรณ์ก็จะอยู่ภายในกล่องอย่างครบถ้วนนะครับผมครับ เมื่อเรา ประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับผม นี่คือสายเครื่องนวดนะครับนี่ก็คือ เครื่อง เมื่อเรานำมาต่อกันแล้วเราก็เปิดเครื่องนะครับผมเปิดการใช้งานนะครับกดตรงนี้ มาโอม
มา
เมื่อเราใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ก็ให้นำแผ่นนี้ มาปิด ที่ ร่างกายของเรานะครับที่รู้สึกเมื่อยล้า หรือมันนี่ ที่รู้สึกเมื่อยล้านะครับผม ก็ให้เรานำแผ่นมาปิดไว้สองด้านอย่างนี้นะครับผม สองฝั่ง เราก็เปิดเครื่องในการใช้งานนะครับผม ก็จะมีโหมดให้เราเลือก ทั้งหมด8โหมดนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานกันนะครับผม เมื่อเราแปะแล้วให้เรากด ปุ่มตัวที่3นะครับผม ในการใช้งานเครื่องก็จะทำงานนะครับผมก็ แรงกระตุ้นทั้งหมดจะมีทั้งหมด5ระดับนะครับผมจากระดับ เบาสุดไปถึงระดับแรงสุดนะครับอันนี้ก็คือระดับที่1แล้วก็จะมีตัวเวลานะครับ time ในการตั้งเวลาก็จะมีทั้งหมด5นาที10นาทีแล้วก็15นาทีนะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับว่าลูกค้าจะเลือกโหมดไหนก็ให้กดที่โหมดนะครับ ก็ มันก็จะไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการ ว่ามีที่ไหล่ ที่หลังที่ขา นะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานนะครับผม เมื่อเราเร่งอัตราในการกระตุ้นแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะลดอัตราการกระตุ้นได้ก็คือกดตัวนี้นะครับผม
มีแรงมากเลยครับ
กดลง แรงกระตุ้นก็จะน้อยลงนะครับผม ครับ สินค้าของเราก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับผมก็คือสีเทาสีเขียวสีน้ำเงิน
มากเลยครับ
แล้วก็สีชมพูนะครับผมครับ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็ให้ติดต่อมาที่เบอร์ อะไร นี้
เดี๋ยวดิ
ที่ iSmartshop นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ก็คือ
0 5
@iSmartshop นะครับผม
2
หรือเบอร์ 0658859555 นะครับผมครับขอบคุณครับ